ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง TJ NAPHAT Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นตะเกียงนะครับ เป็นตะเกียงแคมปิ้งนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคา สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ส่งฟรี เนี่ยครับ ก็ทำ มันจะได้ของอุปกรณ์ครบชุดตามนี้เลยนะครับ ก็คือมีตัวไฟฉายนะครับ มีแฉ่ง ตัวครอบนะครับ แล้วก็มีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ก็คือในสเปคนะครับ ก็จะบอกว่า มีแบตอยู่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดโหมด เปิดโหมด ตะเกียงนะครับ ก็จะอยู่ได้ ประมาณ สิบ สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็เลยผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ว่าคุณภาพเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นะครับ แกะมาก็จะเจอตัวไฟฉายนะครับ เป็นอันดับแรกเลย นะครับ ด้านใน ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับลองแกะ นะครับ เป็นสาย Type C นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวแฉ่งนะครับ ตัวแฉ่งก็จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกขาวใสนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันก็คือจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากหน้าไฟฉายอะครับ มาเป็นตัว สำหรับใส่ขาตั้ง เผื่อเราตั้งไว้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้บนโต๊ะกินข้าว หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ เราจะใช้แขวนนะครับ มันก็จะเป็นหัวไฟฉายแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้เป็นตั้งโต๊ะนะครับ เราต้องหมุนตัวนี้ออกนะครับ อ่าผมทำให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลนส์มันนะครับ ก็คือเอาอันนี้มาครอบใส่ได้เลยครับ นะครับ ก็จะเป็นไว้สำหรับ ตั้งโต๊ะได้ ไว้กับขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ตัวขาตั้งก็ก็ที่เขาแถมมาให้ก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับ เวลากดอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยโยกเยกเท่าไหร่ โอเค อ่า แต่ที่แนะนำนะครับก็คือถ้าไอตัวตัวหมุนเนี่ยครับก็คือให้ติดกับตัวขาตั้งไว้เลยนะครับกันมันหายกันลืมนะครับเพราะว่าชิ้นมันเล็กนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่ตัวครอบไว้ให้ตัวเป็นไฟฉาย นะครับเพื่อที่จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ครับก็รายละเอียดโดยโดยรวมตัวไฟตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้ออลลอยนะครับ ตัวนี้สามารถยืด เนี่ยครับ ยืดหดได้นะครับเห็นชัดไหมเอ่ยนี่ โอเคการยืดหดได้คือมันคือเวลาที่เราเปิดไฟฉายอะครับ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายภายนอกให้หมดก่อนดีกว่า นะครับ ตรง ด้านหนึ่งจะเป็นตัวไฟฉายนะครับตรงตะขอแขวนนะครับมันก็จะมี ลูกยางปิดไว้นะครับพอเราเปิดลูกยางมาเราก็จะพบว่ามันจะมีช่องอยู่สองช่องนะครับเป็น ยู เอส บี Type C กับ ยู เอส บี Type A Type A เนี่ยครับเอาไว้สำหรับไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือหรืออะไรที่ ที่ที่เราต้องการชาร์จในยามฉุกเฉินนะครับส่วนตัว Type C ก็คือตัวชาร์จไฟเข้ากับไฟฉาย นะครับเวลาที่ชาร์จเข้านะครับมันก็จะมีไฟกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับก็คือถ้าเต็มไฟมันก็จะติดค้างนะครับส่วนอันนี้เป็นสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์เดือยตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ เปลี่ยนโหมดการใช้งานแล้วก็เปิดปิดนะครับ ก็โอเคอันนี้ผมได้มาแล้วผมก็ลองชาร์จไฟไปแล้วนะครับชาร์จให้เต็มไปแล้ว โอเค เขาแจ้งว่าในการใช้งานนะครับมีทั้งหมดหกโหมด หกโหมดการใช้งานนะครับก็คือไฟฉายแบบแรงนะครับไฟฉายแรงไฟฉายอ่อนนะครับแล้วก็ไฟสีขาวสว่างแล้วก็สว่างน้อยนะครับแล้วก็ไฟสี warm white นะครับสว่างมากกับสว่างน้อยนะครับโอเคเรามาดูที่โหมดไฟฉายกันนะครับอันนี้ครับ ก็คืออ่าเป็นถ้าเราเลื่อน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 ตัวไฟฉายไอตัวด้านหน้าเนี่ยครับไอตัวสไลด์เนี่ยเข้ามาสุดมันก็จะเป็นแบบโหมดกว้างนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนไฟฉายเราเลื่อนตัวหัวมันออกนะครับมันจะเป็นโหมดแคบ ก็คือโหมดแคบข้อดีของมันก็คือมันจะไฟมันจะพุ่งไปได้ไกลกว่านะครับแต่ถ้าเราจะเดินเอาไว้เดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลื่อนเข้ามาสุดมันก็จะเป็นโหมดกว้างมันก็จะปลอดภัยเรื่องการเดินเรื่องอะไรเงี้ยครับ โอเคอันนี้คือถ้าเราเปิดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับเปิดใช้งานสักสามวินะครับมันก็เรากดอีกทีหนึ่งปุ๊บมันจะเป็นโหมดปิดนะครับแต่ถ้าเรากดต่อเนื่องเนี่ยครับอันนี้คือไฟฉายแสงอ่อนนะครับ โอเคอันนี้เป็นโหมดตะเกียงสีไฟสีขาวนะครับสว่างสว่างมากนะครับ อันนี้สว่างน้อยนะครับ เสร็จปุ๊บกดอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นสี warm warm สว่างมาก สว่างน้อย นะครับ แล้วก็ปิด นะครับ จะมีการใช้งานทั้งหมด หก โหมดนะครับ แต่อันเนี้ยผมว่า ที่ผมสั่งมาเพราะว่าผมว่ามันสวยนะครับ แล้วมันก็จะมีของแต่งเป็นสติกเกอร์ติดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งทั้งตัว ตัวไฟฉายนะครับ ตัวสติกเกอร์ของแต่งมันนะครับ ตัวนี้มันจะใช้สติกเกอร์กับของยี่ห้อสวอนเต้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดโหมดให้ดูการใช้งานให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้สว่างมากนะครับ ไฟฉายสว่างมาก ไฟฉายสว่างน้อย ตัวตะเกียงสว่างมาก แสงขาวนะครับ สว่างน้อย แสงขาว แล้วก็เป็นโหมด สี warm ไว้ เอ้ย สี warm นะครับ สว่างมาก เนี่ยครับ พอทิ้งไว้แป๊บนึงมันก็จะดับ สี warm สว่างมาก warm สว่างน้อยนะครับ โอเค ตัว ตัว ตัวไฟอะครับ ตัวกรอบตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกสีขาวขุ่นนะครับ ก็จะมองเห็นหลอดได้นะครับ หลอด แอล อี ดี ก็จะเป็น หลอด แอล อี ดี จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีทั้งหมด ยี่สิบห้า หลอดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ มีทั้งหมด ห้า หลอด ห้า แถว ก็ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมี สอง สี แต่ถ้าในกล้องอาจจะมองไม่ชัด นะ เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมให้ อ่าเนี่ยครับ มันก็จะมองเป็นเงาๆนะครับ ก็คือถ้าเป็นสีส้ม มันก็จะเป็นไฟสี warm นะครับ ส่วนสีขาว สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นหลอด หลอดสีขาวนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพดี คือจริงๆแล้วผมอะสั่งมาแล้วนะครับ ใช้งานแล้ว แล้วมันใช้ดี ผมก็เลยสั่งซื้อเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง อันนี้ที่คือผมสั่งมาก่อนหน้านะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมบอกว่ามีสติกเกอร์เป็นของแต่งนะครับ คือถ้าผมที่ผมเอาไปใช้อะครับ ก็คือผมเอาไปแขวนอยู่หน้าเต็นท์นะครับ เพื่อเพื่อให้ตัวตัวเต็นท์อ่ะอ่า เพื่อให้ลาน เพื่อให้จุดที่เรากางเต็นท์นะครับ ไม่ไม่มืดนะครับ ผมก็คือเปิดแสงสี warm นะครับ แสง warm สว่างน้อยนะครับ เปิดตั้งแต่ ประมาณสี่ทุ่มนะครับ จนถึง แปดโมงอะครับ ก็ยังไม่หมดเลย ก็ถือว่าโอเค ก็ประมาณที่ผมใช้ก็ประมาณสิบชั่วโมง เกือบเกือบสิบชั่วโมงได้นะครับ ก็ยังถือว่า ยังเปิดติดยังยังติดอยู่เลยตื่นเช้ามาผมต้องมานั่ง ผมก็ต้องมาปิดอะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูงานสติกเกอร์นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ขาวขุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวสติกเกอร์นะครับ เนี่ยครับ ตัวสติ๊กเกอร์จะเป็นแบบนี้ นะครับหนึ่งชุดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่แผ่น นะครับ มันจะให้มาทั้งหมดสี่แผ่นสี่ลายนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเอาลายไหนติด นะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัวสติ๊กเกอร์ก็ถือว่าเป็นงานที่ดี สติ๊กเกอร์มันจะเป็นสี ใสครับ ใสมีลายนะครับ แล้วก็จะเป็นงานแบบด้านๆหน่อย นะครับ หนึ่งชุดอยู่ที่ แปดสิบกว่าบาท นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้งตัวไฟฉายแล้วก็ตัว ตัวสติกเกอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผม test ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ ขาตั้งให้ดูนะครับ ได้ดูความสวยงามของมัน ก็คือเวลาที่เราใส่สติกเกอร์ไปแล้วอะครับ มันก็จะไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องแสงว่าแสงมันจะ drop ลงไหมหรืออะไรเงี้ยครับ ก็แสงก็เท่าเดิมเพราะสติกเกอร์มันเป็น แบบใสนะครับ ก็จะมีลายขึ้นมานิดหน่อย แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ตัวแสงมันสว่างน้อยลงนะครับ ก็คือ สามารถใช้ได้ทั้งแบบตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่มี ไม่มีไม่มีแฉ่งนะครับ ก็คือตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าวหรือไว้บนโต๊ะที่แคมป์อะไรเงี้ยครับ แต่ของผมอะก็คือเอาไว้แขวนนะครับ ไปแขวนอยู่หน้าเต็นท์ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ใส่ตัวแฉ่งให้ดู แฉ่งมันก็จะมีร่องอยู่ครับ มีร่องร่อง มีร่องให้เราใส่เข้าล็อกกับหูแขวนนะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดับไฟก่อน ก็ไม่ได้นั่นอะไรครับ ก็ใส่กดลงไปให้แน่นนะครับ นะครับ เวลาใส่แฉ่งมันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับ เปิดแสงขาวก็สวย นะครับ เปิดแสงสีสี warm ก็สวยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่ผมคิดว่าราคา ราคาไม่แพงแล้วก็คุ้มค่านะครับ กับเงินที่เราต้องจ่ายไปนะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาท แต่ได้ เปิดได้ สิบ ชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เทสว่า เปิดได้นานสุดเท่าไหร่นะครับ พอดีผมผม ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างดีก็เลย ออกทริปค่อนข้างบ่อย แต่ช่วงนี้ก็อาจจะอัพคลิปลงน้อยหน่อย <laughs> เพราะว่าจริงๆตอนแรกตั้งใจจะเอาไป ไปไปไปทำรีวิวที่แคมป์มานะครับ ที่เต็นท์แต่ว่าพอดีไปปุ๊บก็ ที่ที่ลานเขามีการก่อสร้างแล้วเสียงมันดังนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ ไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่ากลัวเสียงจะเข้ามารบกวนนะครับ อันนี้คือความแตกต่างให้ดูเปรียบเทียบกันระหว่างธรรมดาเดิมๆนะครับ กับมีสติกเกอร์ ผมว่ามีสติกเกอร์มันก็ก็ดูสวยขึ้นนะครับ ดูแบบเหมือนมีอะไรขึ้นมาหน่อย จากถ้าปกติสีขาวนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน ไฟที่เวลาเปิดอะครับ มันจะเห็นเห็นแสงหลอดนะครับ มันจะเห็นไฟเป็นเม็ดเม็ดเป็นไฟดอทอะครับ ถ้าในกล้องอาจจะ เห็นเป็นแสงรวมนะครับ แต่ เมื่อหรี่ไฟลงเนี่ยครับ มันจะเป็นแสงดอทอย่างนี้ ครับ อ่าถ้าเปิดสีส้มอาจจะชัดกว่านะครับ ถือว่าสวยงานดีนะครับ ก็น้ำหนักก็มีน้ำหนักอยู่ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ วัสดุผมจะให้ดูใกล้ๆ ตัว อันนี้มันกันน้ำได้ด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเทสดูว่า ก็คือมันก็กันพวกละอองน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ แต่ว่าถ้าไปใต้น้ำหรือฝนตกหนักๆอะไรเงี้ยครับ ก็คงไม่ไหว เพราะว่าคิดว่าถ้าฝนตกหนักๆน้ำมันก็คงจะเข้าตามตามซอกพวกขอบยางนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นขอบยางที่แบบ อัดแน่นไว้เฉยๆครับ แต่ทางที่ดีก็ฝนตกก็เก็บครับ เราก็คงไม่วางทิ้งตากฝนไว้อยู่แล้วเนาะ โอเค เนี่ยครับ ก็ไล่ไล่เก็บไป ก็ถือว่า ทำงานค่อนข้างดี นะครับ วัสดุ เป็น เขาแจ้งว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวไฟฉายก็จะไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเรียบๆสีดำเรียบๆเลย อ่าเทียบไปดูอีกทีนึง กับอันนี้นะครับที่ใส่สติกเกอร์แล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบแสงให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแสงความสว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นยังไง อ่าโอเค เดี๋ยวผมลองลองลองเทสให้ดูตอนกลางวันก็ได้ครับ พอดีตอนนี้ผมถ่ายอยู่ในห้อง เดี๋ยวผมลองปิดม่านปิดไฟดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเทสแสงให้ดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมปิด ปิดม่านแล้วก็ปิดไฟในห้องนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมืดอยู่ โอเค ทีนี้เรามาดู ไฟกันนะครับ อันนี้คือโหมดไฟฉายนะครับ ไฟฉายมันสว่างอยู่แล้ว โอเค เราข้ามไป เรามาดูโหมดตะเกียงนะครับ ก็ถือว่าสว่างมากนะครับ ขนาดแสงอ่อนก็ยัง ยังยังชัดเลยครับ อันนี้ แสงวอร์มนะครับ อันนี้เป็นตัวสติกเกอร์ที่ติดสติกเกอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดเทียบระหว่างตัวติดสติกเกอร์กับตัวไม่ติด นะครับ โอเค อันนี้เปิดแสงอ่อน แสงโหมดตะเกียงสว่างน้อยทั้งคู่นะครับ ก็แทบไม่มีส่วนไม่มีไม่มีผลอะไรนะครับ ผมว่าเพราะว่าตัว ด้วยไอตัว ลายสกรีนมันมันก็จะเป็นสีดำแบบกึ่งกึ่งโปร่งใสนะครับ มันก็ทำให้แสงมันลอดผ่านได้อยู่ดี สังเกตจากที่มือผมก็คือจะไม่มีไม่มีตัวลายสติกเกอร์นะครับ ขึ้นมาที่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 แสงนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่คุ้มค่าครับ น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับหนึ่งโหมดหกโหมดการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไฟฉายอีกทีหนึ่งถ้าเราดึงนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะพุ่งไปค่อนข้างไกลกว่าเดิม นะครับ อันนี้คือ โหมดสว่างน้อยนะครับ อ่าอันนี้คือซูมเข้านะครับ เอ๊ะ อ่ะซูมกดเลื่อนเข้ามาสุดนะครับ มันก็จะเป็นโหมดกว้างนะครับ เอาไว้เวลาเดินไปเข้าห้องน้ำไปอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าจะส่องอะไรที่แบบอยู่ไกลๆเราก็ซูมออกนะครับ ตัวนี้มันก็สามารถที่จะขยับได้ อันนี้คือซูมประมาณกลางๆนะครับ อันนี้เสร็จ อ่ะเนี่ยครับ ประมาณกลางๆ แสงมันก็จะพุ่งไกล นะครับ แต่ว่าวงรัศมีของไฟมันก็จะน้อยลง นะครับ แต่ถ้าเราดึงสุดนะครับ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นรูปไฟหลอดไฟเลย แต่ที่เท่าที่ผม test อะครับ ก็คือโหมดโหมดกลาง กับโหมดโหมดโหมดเลื่อนสุดนะครับ ก็จะ ตัวเลื่อนสุดมันจะชัด ถ้าเราอยู่ไกลถ้าเราเราส่องที่ไกลๆอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะ จบขอจบการรีวิวนะครับ ตัวไฟฉาย นะครับ ตะเกียงไฟฉาย ตัวนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ในการสั่ง เพราะว่าตัวเนี้ย ไม่มียี่ห้อ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าคุณภาพก็ ก็ก็ใช้ได้นะครับ ดูจากงานการผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่า ตัว ผลิตภัณฑ์นะครับ รายละเอียดเก็บมาค่อนข้างดี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ การในการสั่งตัวซื้อซื้อตัวไฟฉาย ตัวตะเกียงไฟฉายกับตัวสติ๊กเกอร์นะครับ ก็คืออำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆ ในการเผื่อใครอยากได้ตามผมไม่ต้องมานั่ง search หานะครับ โอเคครับงั้นขอจบการรีวิวตัวตะเกียงไฟฉายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ไว้ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ